อิติปิโสภควา เมื่อข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้น ระหว่างเหนือคิ้วตั้งประนมบังคมนมัสการ ข้าพเจ้าระลึกนึกสรรเสริญเจริญพระคุณ คุณบิดร21คุณพระมารดา12คุณพระแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14อีกทั้งพระแม่ธรณี21แม่พระคงคา12คุณพระเพิง6คุณพระพาย7คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณพระอาจารย์ทั้ง10ทัศคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุสาศาสตร์คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิตรสวาสคุณนาดวงแก้วสามประการ คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227คุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นพนวโรกุตสธรรม ด้วยเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าจะขอทำการ สิ่งใดๆก็ขอให้ประสิทธิ คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนาบัวคุณพระฤาษีปรยโกฏคุณพระฤาษีพิราบคุณพระฤาษีบรมโกฏคุณพระฤาษีปัญญาสดคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้ง108พระองค์พร้อมทั้งผู้ที่ทรงมีฤทธาบารมีคุณพระศิวะคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุรีคุณพระภูมิเจ้าที่พระเจ้ากรุง พาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลอีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าทั้ง30ทัศอันเป็นพระบารมีคุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาล คุณพระธรรมวิหารสีทั้งหลาย คุณพระโมคครา คุณพระสารีบุตร อีกทั้งคุณพระอนุรุทธ คุณพระอุปคุตเถระ คุณพระอานนท์ คุณพระขวบดี คุณพระตีนีสิงเห คุณเลข คุณยัน คุณพันคาตา คุณวานและคุณยา คุณตะกรุดพิษสมร คุณผ้าประเจียดและมงคล คุณพระมหาศาสตราอันเรืองเดชวิเศษสุด คุณพระอาทิตย์6 คุณพระจันทร์15 คุณพระอังคาร8 คุณพระพุธ17 คุณพระเสาร์10 คุณพระฤหัส19 คุณพระราหู12 คุณพระศุกร์21 คุณพระเกศ9 คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เคยอุบัติขึ้นมา ขอให้ประสิทธิ สิทธิจิตจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเตโชชัยโยนิจัง สิทธิราโภนิรันตรัง สัพพโสธีภวันตุเม